ใครจะนอนก็นอนแต่อาภาพรนครสวรรค์
เชิญ เฮ้ยนี่นั่งคุยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะปอง
แม่จะนวดให้หนูนวดตีนให้ไหมล่ะหรือว่าแม่จะให้หนูนวดอะไรก็ได้เลย
ตอนนี้ตอนนี้เนื้อจะเหลวๆหน่อยยังไม่ได้ออกกำลังกาย
แต่แม่ผอมลงมาก
ปองอย่าพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าแม่เริ่มมีอาการแบบว่า
เออเออยังไง
เริ่มเริ่มมีไขมันเกาะตับก็เลยหยุด
ไขมันพอกตับถ้าเราอวบอั่นมันจะมา
ถูกต้องอันนี้มาแล้วสบายปากมานานแล้วเอาแต่ใจตัวเองก็คือมีความรู้สึกว่าก็เกเรหนูก็เห็นแม่อ้วนมาตั้งนาน
แม่ไม่ได้อ้วนแบบอีอ้วนแต่แม่คืออวบอั่น
อ่าอ่า อวบอวบ
อวบอั่นเข้าขั้นโอเค เข้าใจไหมเหมือนที่เยซูเขาร้องอ่ะ
อวบอันเข้าคันโอเค
วู้
มากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยว <laughs> ลิขสิทธิ์ตอนแรกจะเล่าให้ฟังมือนี่เหี่ยวเป็นนางคนแก่เลย
นางรัก เลยคือมันเป็นยวบย่นคือคุณยายวรนาถจ้ะ
อะไรนั้นนะหนูเนี่ยจับเนี่ยโอ้แมงมุมเขายุ่มหลังคาได้กันตลอดเวลานี่แม่กินวิตามินแม่ทาครีมทาอะไรมันก็เลยดีขึ้นเราต้องอย่าป่วยก่อนตายไม่อยากนอนติดเตียงไม่อยากให้ครึ่งชั่วโมงมาอ่ามาพลิกเดี๋ยวแผลกดทับอะไรไม่สนุก
เดี๋ยวมันเป็นเหมือนกับที่คนที่เขาเกลียดเราอ่ะมันพูดจริงคือไม่อยากเห็นเราตายแต่อยากเห็นเราทรมานก่อนเราอย่าทำอย่างนั้น
จริงใช่ ใช่ โอ้อย่าเพราะว่าเพราะว่าคนรักเยอะคนรักเป็นหมื่นอีดอก
ทุกคน รัก คนเกลียด
คนเกลียดเป็นล้านน่ะ ก็รู้อยู่ปากอย่างเราใครจะมารักทั้งประเทศล่ะ
ไม่ว่าแม่จะไปโด่งดังที่ไหนหนไหนแดนไกลไปทัวร์รอบโลก
จ้ะ จ้ะ
มีคนหนึ่งเขาไม่ชอบแม่
จ้ะ
พ่อหนูพ่อหนู แม่ จริงๆ
พ่อยังอยู่ไหมอ่ะ
ตายไปแล้วตายห่าหนีแม่ไปแล้ว
ไม่ฉันเคยเจอกับพ่อไหมฉันเคยเจอ
อาพรมาอีกแล้ว ไม่เคยแต่เกลียดมาจากไหนไม่รู้แต่ร้องเพลงแม่ได้ทุกทุกเพลงนะพ่อหนูเออ
พ่อเหรอ แต่แล้วกูเขารู้ยังว่าหนูเป็นอ่ะ
เขารู้
ก่อนเสียชีวิตอ่ะ
ก็เขาคับคายคับคาเขาคับคายคับคา เขาคับคายคับคาแม่แต่ว่าความเป็นอาภาพรนครสวรรค์น่ะ
เออ
แม่เพลงแม่มันเยอะเกินไปนะ
อะไรที่หนูรู้จักคือเลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะอ่ะหนูเลิกกับเราแล้วค่ะไปเชฟปะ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 
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะพอพอพอแป๊ะแป๊ะแป๊ะแต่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  สามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียเออ
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียป๋าสั่งอะไรหรือยังป๋าสั่งอะไรหรือยังแม่รู้
เหนือยังเออ เหนือยังอันอันไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่กูละอันนั้นไม่ใช่กูละ
ฮะใครใคร
ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจังสั่งที่หนูชอบ
อันนั้นไม่ใช่กูละ
เพลงใครคะ
ยุยยุย
อ๋อคือผิดคนคือผิดคน
ปี ปีคนเป็น
ล้อเล่นจากแกงแม่รู้จ้า
อะโด จะเป็นอะไรไม่ต้องมาไหว้หรอก
แม่เพลงแม่มันเสียงแม่มันอยู่
มันก่อหูเหรอลูกเหรอ
มันเข้าไปในโสตประสาทของทุกคนนะทุกคนได้ยินเสียงแม่ผ่านชีวิตเขามา
ไม่เฉพาะเฉพาะเป็นอย่างหนูเปล่าเขาคนธรรมดาเขาคงไม่ได้คิด
เขาเป็นกันหมดเขารู้จักแม่กันทั้งโลกนี้
ทั้งโลกนี้ด้วยว่ะ
แต่มีคนหนึ่งอะแต่มีคนหนึ่งอะ แต่แม่
ไม่ชอบแม่อีกแล้วไม่ชอบแม่อีกแล้ว
แต่แม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าแต่ทุกเพลงอะที่แม่มาดังๆอะมันคือเพลงเร็วคนก็เลยงงว่าหรือแม่ร้องเพลงไม่เป็นความจริงอะ
ลองเพลงช้าไม่เป็น
แม่ร้องเพลงช้าได้ไหมเอาจริงๆ
ทำไมจะไม่ฉัน ยังไม่มีสามีกับเขา
ว้า
แล้วก็รู้รู้ว่าเขานั้นไม่
มีใจ
จริงใจเห็นไหมหนูก็ร้องได้อย่างเงี้ย
อุ้ยแม่เวอร์
ใช่แม่ร้องได้
อันนี้ข้อกังขานะว่าแม่เขาเป็นนักร้องเพลงเขาร้องได้หมดแต่ว่า
เพลงได้หมดแต่ทีเนี้ยคนไม่จำภาพเพลงช้าอาจจะเป็นเพราะความเราแรดก็ได้
<laughs> จริตแม่มันเกินคนในยุคนั้นน่ะ
บางทีถ้าเพลงช้าเพลงเร็วก็ต้องไปถ่ายที่ทุ่งนามีควายผูกยีมีกองฟางลูกทุ่งต้องเป็นแบบนั้นเขาก็เลยบอกอีเนี่ยเป็นลูกทุ่งแหกคอก
มันเป็นฉีกกฎ
ฉีกกฎลูกทุ่งแหกคอกไม่มีทางดังหรอกมึงปฏิวัติลูกทุ่ง
เพลงไหน
อ่า
ที่ The best of อาภาพรนครสวรรค์ที่แบบโหเพลงนี้มันมีเรื่องราวในเพลงมันนั้นมากจริงๆเลยสำหรับฉันอะไรเงี้ย
เออ ก็ต้องเพลงที่ดังเพลงแรกนี่แหละเพลงที่แจ้งเกิดที่ให้มีอาภาพรจนอยู่ทุกวันนี้จนยืนหยัดจนอายุห้าสิบต้นๆแล้วเนี่ย
นั่นคือ
เลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
หนูเคยไปฟังเว้ยแม่ว่าเรื่องราวของแม่
เออ
แม่เคยออกอัลบั้มอะ
อืม
มาแบบเยอะมากออกออกออก
ประมาณสิบกว่าอัลบั้มแต่ว่าจะทำตอนที่เป็นอาภาพรก็อาภาพรชุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชุดที่เก้าแต่ซึ่งจริงๆแม่ออกก่อนหน้านั้นมาสามอัลบั้มแล้วออกกับแป๊กอีดอกไปขอเขาร้องเขายังบอกเออเชิญมาลงมาเหอะ มันมันดึงคนไม่ได้แต่พอเลิกแล้วเข้ามามันโอ้โหจากที่เราขับรถผ่านเนาะพระรามเก้าคาเฟ่วิลล่าคาเฟ่เขาก็มีป้ายนักร้องคนนั้นชยาม
คนนู้นคนนี้เออ
โอชยามิชัยก็มายุญาติเยอะยิ่งยงมามาหมด
ยิ่งยงมายังตอนนั้น
เอกชัยศรีวิชัยพุ่มพวงดวงจันทร์ยอดรักสลักใจใครต่อใคร
ฉันก็ขับรถผ่านทุกวันทำไมฉันอยากมีป้ายอย่างนี้ฮะแต่พอเลิกแล้วข้ามาขับรถผ่านฉันน้ำตาไหลเลยนะป้ายอาภาพรเก้าปีกูรอมา
ทำไม
เก้าปีกว่าจะประสบความสำเร็จ
ทำอยู่อย่างนั้น
ทำมันอยู่อย่างนั้นนะเอ่อตอนนั้นคุณยิ่งยงยอดบัวบาน
งาม
เออยอดบัวบานเขาก็ดังเข้ามาแบบใกล้ๆกันหมดเลยแต่ดังหมด
โอ้แต่เขาจะเป็นอารมณ์แบบว่ามาปุ๊บแล้วดังปั๊บ
ใช่แล้วคุณดาวมยุรี มีเมียแล้วไม่เอาอ่ะเอออีดอกดังกันหมดแล้วอีนี่กันน้อยอีซาดทำไมดวงมาสักที
ป่ะป่ะ แต่คนมันจะตกมันตีกอล์ฟไงมันเหมือนตีกอล์ฟอะมันตีไปตีไปไม่ลงหลุมกูตีอีกตีอีก
เออ เอาแล้วก็ว่าไปนะหนูพอพอมันถึงจุดปั๊บแม่ก็พีคนะไม่เคยจะล่วงลงมาตุบอย่างนี้เลยนะคนก็ไม่เคยลืมแม่นะ
เออ แล้วแม่อยู่มาตลอดจนถึงใครจะล้มหายตายตุยไปไหนแม่อาภรณ์ยังอยู่ไป
เนี่ยเนี่ยเออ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  ยังอยู่
ตอนนี้มันเกินไปนะอันนี้ต้องโหสู่ฮกซกหีนะ
กูไม่ตายง่ายๆหรอก
เออ
อารมณ์เสีย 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 อารมณ์เสีย
ช่วงที่แม่แบบพีคสุดๆเลยอะที่แม่เป็นที่ต้องการของทุกคนบนโลกนี้ไปโชว์ตรงนั้นแม่เคยวิ่งแบบเยอะที่สุดกี่งาน
เออ เก้างาน จำได้เลยงานแรกไปที่เอ่อเอ่อฟาร์มจระเข้ประกวดร้องเพลงอ่า
เออเออเออ
แล้วก็ต่อลาดกระบังหกโมงหกโมงเสร็จสองทุ่มสองทุ่มเสร็จไปสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่ม
อืม
มอเตอร์ไซค์ขับโอ้ยจริงๆ
แม่
ไปอีกเลิกแล้วค่ะทัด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 เดี๋ยวกูก็สะพายด้วย
อย่าเพิ่งนะขนนกก็อยู่กับไหลเนี่ยเหรอ
มันหุบได้มันหุบได้หุบแต่ว่าเราต้องกอดไปด้วยแดนเซอร์ก็สี่คนตามเอาแค่สี่คนก็ตามมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วรถมันติดอะหนูคิดดูดิมันมีช่องไปมอเตอร์ไซค์บอกไปเลยพี่หัวเข่าเนี่ยโขกป๊อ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 กกลับถึงบ้านเขียว
เขียวอีก
เป็นดวงเราก็นึกว่าไปทำอะไรมาอ๋อเมื่อคืนตื่นขึ้นมานึกขึ้นได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่มันโขกรถพี่ข้างๆป๊อกป๊อกป๊อกโอ้ยเอ็นดู
คือเขียว
เขียวกลับถึงบ้านตีห้าตื่นมาประมาณสิบเอ็ดโมงตาเนี่ยที่เขาทำ music กันในที่ตาดำๆเป็นเบ้ามันหมีแพนด้า
เออเออเออ
แล้วก็ไหลลงมานั่นแหละคือตาฉันเลย พอชอบไหมมาเลิกราคาเสร็จปั๊บชอบไหม
มันเลยอ่ะต่อ
มันมามันต่อกันเลยก็พอต่อปั๊บหนูแล้วงานก็แน่นเงี้ยเลยป่วยเป็นไทรอยด์เครียดพักผ่อนน้อยไม่กินเลยเสียงเราก็เริ่มที่เราแข็งแรงเรารู้สึกว่าทำไมเราเหม็นไปหมดถ้าเป็นสมัยนี้ก็คิดว่าเราท้องอ่ะ
แล้วแม่คิดไว้ไหมว่าใครมาทำฉัน
คิด
ว้าย
ฉันก็ไม่ได้นึกนึกในใจฉันก็ไม่ได้เอากับใครฉันก็
ใครทำฉัน <laughs>
ฉันก็ไม่มีผัวแล้วทำไมฉันเป็นที่ฉันรับงานเก้าที่แล้วใครมาจิ้มฉันหรือเปล่าว่า
อืม ใช่ระหว่างที่ฉันเผลอ
เออตอนที่ฉันหลับไปฉันไม่รู้สึกตัวแต่ฉันก็เช็คของทุกวันมันก็ไม่เจ็บมันก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ไม่มีอะไร
เออ เราโหมงานหนักประมาณเกือบสองปีร่างกายร่วงเลยเนี่ยเขาเรียกว่าคนไม่ดูแลตัวเอง
แล้วแม่ไปเล่นคอนเสิร์ตมาทั้งชีวิตเนี่ยนะทั้งในทั้งประเทศนอกแม่ว่าคอนเสิร์ตไหนมันประทับใจแม่สุดดีๆหรือประทับแบบอุบาทก็ได้นะว่าคนมันแม่ต้องเจอคนเมาเจออะไรเยอะอ่ะแล้วแม่อวบอั่นอย่างเงี้ย
เจอเจอเจอ เอ อ
มันก็ต้องมองนมมองตูดมองตัวแม่ไง
ตอนนั้นอะโอ้โหต้องบอกเลยว่าแน่นมากสุดๆสามสี่ยี่สี่สามห้าแถมอ้าซ่าชอบไหมชอบไหม
ใช่ มันไม่เออ ว้ายมัน
สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
สิบ
แถมชอบขมิบแถมชอบขมิบชอบไหมชอบไหมเออสาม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 จู่เท่าข้าวหลามมาชอบมาชอบเออมันก็จะไปอย่างเงี้ยไปตลอดแล้วทีนี้หนูเวลาแม่เล่นหน้าเวที
มาชอบหมา หมาชอบหมา เออ เออ
บรรดาป้าป๋าเสียเสียทุกงาน
ว้า ยมาแล้วไอ้พวกเสียอ่ะไอ้พวกนักร้องลูกทุ่ง
ดูดี เออ
แล้วแม่ไม่ได้เป็น feel เรียบร้อยไงแม่เป็น
เออ
feel ว่า
โอ้ว้าย
ขวานขึ้นนะขวาน
แล้วหุ่นเสียขนาดนั้นนะคิดดูสิมีคนเอาของมาให้เต็มไปหมดมีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ไปรู้สึกว่าจะเป็นร้านอะไรเอ่อเกี่ยวกับอ่าเป็นเนี้ยเอาแม่ไปเล่นตลอดเลยเฮียเฮียอะไรวะอ้วนๆเออเออเออ
เช่น เฮียเฮียอะไรเนี่ย เฮีย เฮียเลยที่แม่บอก
ไปเล่นแล้วทีนี้มีผู้ชายคนนึงเอาพระมาให้แม่ก็ไม่ได้รู้หรอกว่าพระน่ะคือพระอะไรเอามาให้แม่ถูกใจเมาไงอ้าพรผมผมไม่พระคุณ สรุปว่าพระองค์นั้นเป็นพระนางพญา
ฮะ
ล้านกว่าบาทรุ่นแรกตอนนั้นนะที่ให้แม่เมื่อยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีที่ผ่านมา
แล้วแม่ไปไปเช่าขายไปคืนแล้วเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้คืนแม่ก็เอามาแล้วเนี่ยเสียดายมากหายไม่รู้หายไปไหน
เอา
แม่ก็เป็นคนไม่รู้ไงว่าเขามีค่าแค่ไหนอะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาคือแม่กำลังจะออกไปอีกที่หนึ่งเล่นเสร็จแล้วจากตรงนั้นน่ะพวกเด็กๆอ่ะก็รถบัสรถตู้เนาะคันหนึ่งอ่ะเขาบอกมาชี้แบบ
เออ เออ
ชี้หลังรถอ่ะมึงเอา
ด่าแม่
โอ้ช็อกโกแลตมันเอาผ้าผัวเขาขึ้นมาอะไรเงี้ย
ว้าย
แล้วก็ถอดรองเท้าเฟี้ยงตามรถอ่ะไม่โดนรถแม่เว้ย
แม่ก็เลยไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เรื่องไอ้เด็กพวกนี้เด็กเด็กแดนเซอร์มาเล่าให้ฟังก็เจอสิ่งเหล่านี้บ่อยมากแล้วบรรดาป้าป๋าเสียเนี่ยมีอยู่งานหนึ่ง
เออ ป้าป่าที่เสียมันต้องเข้าหาแม่แม่เซมอะ
หนู ไม่เคยไปเล่นงานผับที่เขามี drink แล้วก็มีแบบว่าเป็น member เป็นอะไรใช่ไหม
อ่า
มืดมืดสลัวสลัวนั่งกันอย่างเงี้ยพอเราขึ้นปั๊บมีคนมาคล้องมาลัยสามหมื่น
ว้าย
ลองเสร็จฉันเดินลงเลยฉันกลัวเขาเอาคืนกลัวเขาเอาคืนฉันเดินลงเลย
คือ
จริง
ของอยู่กับฉันแต่ตัวฉันไปก่อน
จนเจ้านายบอกไม่ได้ร้องเพลงเดียวได้ไงจ้างเขาจ้างมาไป
มันสามหมื่นแล้ว
ตกลงกับเขาไว้ว่าสี่สิบห้านาทีก็สามหมื่นก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาเอาคืนไม่ได้เขาก็ดันตูดขึ้นไปอีก
สามหมื่นเขาให้แล้วปุ๊บเราดูบรรยากาศ
เขาบอกให้ลงมาด้วยโต๊ะนี้เราไม่กล้าลงไปเรากลัวแบบว่า
แล้วถ้าเขา
เผื่อมันจกอย่างนี้ขึ้นมาทำไงล่ะ
ตกแม่เลยอะทำยังไงอะ
ตายแล้วแม่ก็ไม่กล้าคือเด็กอะเนี่ย
ถ้าย้อนเวลากลับไปอะจนถึงวันนี้
แม่เป็นองค์หญิง แม่เป็นองค์หญิงห่วงเหอ
องค์หญิงหวงเหอด้วย
มันเป็นเออมันเป็นอ่า แม่น้ำสายหนึ่งอยู่ที่เมืองจีน
อันนั้นอันนั้นห่วงโหอันนั้นห่วงโห อันนั้นห่วงโหอันนั้นห่วงโห
โอ้อันนั้นแหละ แต่บ้านเราก็คือเป็นองค์หญิงห่วง
มีคนมาขอแบบ คุณคุณเซ็กซี่มากครับ
อ่ะมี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 ติดต่อเลย ตอนนั้นมีข่าวอยู่อยู่อยู่ครั้งหนึ่งที่
เป็นข่าวเลยเหรอ
ผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่แบบระดับ บริหาร
เป็นนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ กระซิบเบาๆเนาะ แล้วก็เป็นข่าวเลยบอกว่าเชิญไปกินข้าวต่อแล้วเราก็ไม่รู้เราจะไปได้ไงฉันมีงานต่อ
อ๋อเหมือนที่ดาราเขาบอกว่ารับงานกินข้าวแม่ก็มีคนมาติดต่อ
เออเราไม่รู้เรื่อง โอ้ยตอนนั้นก็น่าหรอกหน้าหน้าหน้าให้เขาไปพอดูแล้วเอ้ยฉันก็ไม่ใช่คนขี้เหร่นี่หว่าสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาก็ไม่ไปเขาก็เลยแบบ เออรู้ มีทุก ตอนนั้นนะเป็นคนที่ฮอตมากต้องบอกเลยตอนนั้นหอมมากหินหอมมาก
เพราะด้วยภาพลักษณ์และด้วยเพลงแล้วก็ด้วยการแบบท้าทายและก็การเล่นหน้าเวที entertain ด้วยอย่างเงี้ย
สากันโน่นนี่นั่น ล่าสุดด้วยเพิ่งไปเจอผู้ชายเคยชอบ
ว้ายหมายถึงว่าหมายถึงว่าว้ายไม่สองวันที่ผ่านมา
สองวันที่ผ่านมา เขาเหมือนเฉินหลงเลยเธอ
แม่เวอร์
จริงๆตอนนั้นน่ะสี่คนบรรดานักธุรกิจที่มาชอบหนึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทอยู่ที่เกาะสมุย
เวอร์
สองเป็นคนที่ขายรถยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง
เวอร์
อีกคนหนึ่งก็คือเป็นนักธุรกิจและอีกคนหนึ่งก็ทำอสังหาริมทรัพย์
เวอร์
มีสี่คนมาพร้อมกันเลือกไม่ถูกเลยงงเลยที่ไปเจอล่าสุดคนที่ขายอสังหาริมทรัพย์
คนเนี้ยเคยเจอกันเมื่อชาติภพคือว่าเมื่อตอนครั้งอดีตยี่สิบกว่าปีตอนนั้นเขาเข้าหาแม่ด้วยความว่าอยากจะรู้จักคุณแต่แม่ทำเชิดไง
ยี่สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปี ชดอ่ะทำไมรู้อ่ะ
ก็แม่เป็นคนอย่างนี้ไงเลยมาทุกวันนี้มันเลยไม่มีผัวกับใครเขา ถ้าตอนนั้นน่ะล่าหน่อยก็มีผัวไปแล้วทุกวันนี้มีลูกมีหลานเหลนโหลน
วันนั้นน่ะทางทางรายการน่ะเขานัดเราก็ไม่ได้อ่านไลน์ปกติรายการเนี้ยที่เราทำประจำเนี่ยเขาจะนัดสี่โมงเย็นพอไปถึงสี่โมงเย็นถึงที่ปั๊บอ้าวบอกว่าพอมาอ่านไลน์ทำไมไม่โทรตามเลยว่าหกโมงครึ่งให้ถึงที่อ้าวทำไมเล่าเวลาเหลือทำไงอยู่ไม่ได้
ใช่ตั้งสองชั่วโมง
เอาเราก็ไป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 ที่เราอยากไปอ่ะเราก็ไปดูของกันไปดูไปดูแล้วก็ไปซื้อร้านโน้นร้านนี้แล้วมาร้านนี้ร้านสุดท้ายแล้วเจ้าของ อ่าเจ้าของร้านน่ะเพิ่งเข้ามา
แล้วก็มาเจอกับ
ปะกันแหม
ความรักที่ไม่เคยเจอมายี่สิบปี
ยี่สิบประมาณยี่สิบสามปี
แล้วหน้าเขาเหี่ยวลงมาเหมือนกับแบบแหมวอะ
ไม่เขายัง smart อยู่เลยเขายัง smart หุ่นแบบอย่างนี้เลยเขาจกกระเป๋าแล้ว
ว้ายแม่
อยู่อย่างเงี้ยเราก็
เขาเสียว
เราก็เอ๊ะใครวะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ลูกน้องแน่ๆเราก็สวัสดีค่ะแล้ววันนั้น มันหน้ามันโหนกใส่หมวกใส่แมสใครจำไม่ได้แหละเราก็เออสวัสดีค่ะเขาก็อ๋อคุณอภพรครับ
แต่เขาจำได้แค่เห็นแค่ตา
จำเราได้แค่เห็นตาเราจำได้เออเห็นเด็กๆบอกว่ามาร้านผมบ่อยมากเลยเดี๋ยวผมให้นี่ชิมไอ้นั่นชิมอู้ไปเอามาทั้งร้าน
แต่แม่ก็ยังจำเขาไม่ได้
จำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆ
แล้วมันจุดไหนที่เขาบอกว่าคุณจำผมได้ไหม
เราก็ชิม ใช่
ตรงไหน
จำได้ไหมครับเขาพูดเลยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมอ่ายี่สิบกว่าปีที่คุณไปเงี้ย เราก็เอ๊ะอะไรวะอย่างเงี้ยชัก ชัก
ฮะ แม่นี่คืออะไรอ่ะแล้วเงาะหูอร่อยมากค่ะ
กูไปทำอะไรกับเขาอย่างงี้วะนึกไงอ๋อร้องเพลงใช่ไหมครับใช่ครับ
ว้า ว
คือนึกไม่เขาก็คง
แต่เขาทำอย่างนี้ให้แม่
เขาทำอย่างนี้ ทีเนี้ยเขาวนอยู่งั้นอะประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าไม่ยอมให้กูกลับ
ก็ยังวนบนพูดอะไรก็จำไม่ได้ตอนแหลเขาเขาไปว่าเออแต่
อ่าค่ะค่ะอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเอาไปที่เอาเอาเอาเราสั่งของประมาณโอ้โหหลายพันบาทเพื่อจะให้เอาของขึ้นรถเทียขาสั่งให้เด็กเอาของขึ้นรถแล้วก็ไม่สั่งให้กูสักทีกูเลยต้องไปที่น้องเอาของขึ้นรถพี่ให้พี่ด้วยเดี๋ยวพี่จะรีบไปทำงานต่อก็เลยบอกงี้เออคุณอภพรยังยังสวยอยู่เลยนะครับ
ค่ะ
รักษาผิวหน้าได้ดีมากนี่สวยกว่าเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอีกนะครับเนี่ยบอกค่ะขอบคุณค่ะ จำได้ไหมอะพยายามคำนวณภาพหน้าอย่างนี้อย่างนี้คือเขาส่งแพ็คลิงก์ตลอดส่งเพจตลอดเราก็ไม่ได้อยู่ในสมองเพราะว่าเรามีในสต็อกตั้งกี่คนกูก็ไม่อยากจะพูด
อืมแล้วก็สวยสุดๆฉันสวยค่ะอย่างนี้แต่การกลับมาครั้งนี้
ปิงปอง ใช่ กลับมาครั้งนี้มันเซอร์ไพรส์มากทุกอย่างมันมันไม่ใช่ความบังเอิญมันต้องเหมือนกับว่าเขาขีดเส้นต้องให้เจอกัน จริง
อ้าว
เราก็เลยถามว่าเฮียนี่ร้านเฮียเราบอกใช่ครับ ผมเปิดให้แฟนครับ แฟนเขาก็นั่งมองแบบว่า มอง
แม่เราเล่ามาทำไมเศร้า ไม่อยากให้เขามีเมียแล้วอยากให้เขาแบบดูดปากคือซีนที่เขาเป็นแล้วเขาดูดปากแม่เลยอย่างนี้เลยแบบลิ้น
ไม่นะ ให้เขาดูดปากแม่เลยเหรอ เอาลิ้นเข้าไปในเหรอ
ลิ้นเนี่ยโ
ขำมันนึกขึ้นได้โอ้ยแล้วคนนี้เอง
นี่เลย
นี่ฉันยังจำชื่อเขาไม่ได้เลยนะว่าเขาชื่ออะไร
หนึ่งในสี่ที่เคยเออ
เออหนึ่งในสี่ในบรรดานั้นแล้วแม่ก็ไปถึงรถก็เลยเล่าให้ลูกสาวฟังว่าแม่จำเขาได้แล้วคนนี้เคยมาจีบแม่ ฉันก็บอกหนูไปเส้นนี้ไปเส้นนี้แม่หนูจะย้อนกลับเส้นเก่านี่แหละ
แม่เพลินอยู่แม่เขิมไง
เส้นนี้เส้นนี้เชื่อแม่บอกแม่
ยิ้มอยู่
แม่เป็นไรอ่ะแม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> เอ้ามึงเข้าใจไหมคนเราอ่ะมันแก่แก่ตัวลงแล้วอยู่ดีมันมีอะไรมาชื่นบานในหัวใจแม้แม้ว่ามันจะไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอกนะแต่เขาจะเปิดร้านให้เมีย
เออ ไม่มันขำ มันขำ
แต่ไม่เป็นไรแม่แต่อย่างน้อยแต่อย่างน้อยน่ะมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีว่าเขาก็ไม่เราไม่ได้เลิกลากันไปด้วยความไม่ดีเราก็ได้ความรู้จักกัน
ใช่ มาเออใช่
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่ายเหมือนคน
หนูอะนะนั่งมองแม่หนูเคยไปสัมภาษณ์แม่ตอนเออามาโทนานมากแล้วหนูก็นั่งดูแม่นะ
เออเออ
แม่ไม่เหมือน feel แบบ
ไม่
ชะนีว่ะแม่เหมือนเป็น feel เลสอะแม่เหมือนแบบทอมจะต้องชอบแม่
เลสเบี้ยนใช่ไหมเออเออเออ จริงเมื่อประมาณอ่าสามสิบ สามสิบกว่าปีขึ้นมาเนี่ยมีแต่ทอมเลสเบี้ยนมาชอบทั้งนั้นเลย
นั่นไง
แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งแต่งหน้าเป็นช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าแล้วก็มานอนด้วยเราก็เห็นเขาเป็นผู้หญิงเนาะเขาบอกตอนนี้เขาฟิตมากเลยเขาฟิตมากเขาออกกำลังกายแล้วเขาก็หัดขมิบเนี่ยเขาก็มิบขมิบวันหนึ่ง
เหรอ เออ <laughs> ฮะ
ขมิบวันหนึ่งสามพันครั้งตอน
คือพูดไปเลยเหรอพูดไปเรื่อยๆเลยเออเออ
เมาเมานางเมาเราก็ไม่คิดว่านางเป็นไฮ ไฮเคยมีแฟนไหมเราก็บอกว่าเราไม่เคยมี
เออ
แล้วเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงบอกไม่เคยนางเมาโว้ยพี่อ่ะชอบนะตอนนี้ถ้าใครมาเอามาเอาพี่ตอนนี้พี่ฟิตมากเลย
อืม
เขาพูดเลยนะว่าเขาฟิตมาก แต่พี่ชอบไฮนะ
แล้วแม่ทำยังไงแม่ก็
พี่พี่อยากลองกับผู้หญิงพี่ลองแล้วมันมันสุดยอดมันสุดยอดกว่าผู้ชายอีก
แล้วแม่เปิดใจไหม
แม่ก็แม่ก็ไม่ได้เปิดใจแม่ก็คิดว่าเขาเมา
เพราะเราไม่ได้เป็นทิศทางนี้
คุยไปคุยมาดม
เออเออ
แล้วก็กัดอุ้ยพี่กัดหนูเจ็บ พี่กัดหนูอย่างนี้พี่ง้างมืออย่างนี้เลยนะสักแป๊บนึงเออก็แบบว่าซบซบอีดอกดูดปากดูดปาก
<laughs> เออเฮียแม่ เออ
ดูดปากฉันโอ้นางดูดปากแล้วนางจะเอาลิ้นเข้าไปในกูก็กัดสะได้พี่อย่าทำอย่างนี้
แบบ feel เท เราเราไม่ใช่ทางนี้เราก็จะไปยากนิดนึงเออ
เลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฉันไม่รับเขาเข้าบ้านอีกเลยแล้วฉันก็ไม่รับโทรศัพท์เขาไม่เอาเขาแต่งหน้าอีกเลย
จนถึงทุกวันเนี้ย
อืม
ไม่มีผัวอะไรบ้างเลยเหรอแม่หรือยังไงปล่อยใจแหละ
มันเลยวัยหนูมันเลยวัยถ้าคือเราอาจจะบ้างานที่ผ่านมามันบ้างานซะจนลืมคิดในสิ่งนี้แล้วผู้ชายมารุมมาตุ้มเธอนักแต่งเพลงก็จะล่อกูนักดนตรีก็จะล่อกู เออบรรดาป้าป๋าเสียก็จะ
เออกูเออ
เชิดอีนี่เชิดสวยเกือบโดนฉุดก็มี โอ
ว้าย้
ยเขามาเฝ้า
ฉุดไปอย่างนี้เลยแล้วโถต่อยท้อง
เขาจะอุ้มเลยเขาจะอุ้มแต่ทีนี้โชคดีที่ดิฉันเนี่ยคือแดนเซอร์ดิฉันนะเห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเต้นกันโอ้โหไปกันยี่สิบกว่าคนน่ะเพราะไอ้พวกแดนเซอร์ฉันน่ะมันแข็งแรงมาก
ใช่ ใช่
มันก็มาส่งฉันถึงบ้านแล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็ค่อยกลับบ้านกันบางทีฉันก็ก็จะกลับฉันก็ไปเที่ยวบาร์เกย์บาร์โฮสบาร์อะไรกันเยอะแยะมากมาย
จอย
กับเด็กๆก็ไปดูมันแล้วก็ไปมีหน้าที่จ่ายเจ็ดพันหมื่นนึงไปดูถึงขนาดเขาแก้ผ้าโชว์กันเลยนะ
ไม่เคยดูโชว์ที่เขาเอาเอามาตีกลองปะป๋อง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 ตรง
ไปดูไงวันนั้นนะพลาดไปดูและอีเจ้าของ ขอต้อนรับฉันอยู่ชั้นสองขอต้อนรับคุณอาภาพรมึงประกาศทำไม
ไม่กูจะอยู่ของกู
กูจะอยู่ส่วนของกูไอ้บ้า
เพราะเขาโชว์หำกันอยู่
เขาชัวร์กลับมากุ้งยิงตาอีดอกอีดอกอีดอกหนองเบลเลอร์เลย แม่กับเมื่อคืนไปดูใครเข้ามาไง
ว้าย แม่สามวันเจ็ดวันที่ผ่านมามีอะไรที่อุบาทเข้ามาในชีวิตแม่บ้างไหมเอาใกล้ๆตัวเรานี่เลย
ก็นี่ไงที่เรา
สองวันไง มันรอดเนาะ เอาแม่กรีดหน่อยถ้าถ้าคนนี้เขาอยู่ดีไปเจอเฮียเนี่ยแล้วเขาสึกไปมีเมียแล้วแม่กรีดหน่อย
คือมันบังเอิญมากอ่ะพอกลับถึงรถอ่ะ กับลูกสาวกรี๊ดกันสุดเด็ดสุดเด็ด มันไม่น่าเชื่อ
แต่มันเศร้าตรงที่ว่าเขาอะเปิดร้านให้เมีย
มี เมีย
กรีดเลยหนึ่งสองสาม เศร้าเหมือน feel ใส่เพลงมอร้องไห้ได้เลยอะ ยายตรงยายตักกับยายสุยายยายสุนารีเขาอยู่ฝั่งซ้ายยายตักอยู่ฝั่งขวา
อ่าฮะ อ่าฮะ
แม่สามคนเนี่ยคือตัวเต็งเรื่องหวย มันมาจากไหนวะแม่
ก็แม่กูซื้อเยอะไงก็แม่กูซื้อเยอะไง
<laughs> หรือตอนที่แม่ซื้อแล้วตอนที่แม่ไม่ถูกหวยแม่โดนแดกแม่เงียบ
เออ เออกูจะไปพูดทำไม <laughs> มันจะปิ้งมาเองก่อนวันหวยจะออกเดินไปทางไหนผมหลุดก็เป็นเลขตัวที่ที่เราซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อย
มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันแล้วแต่เซนส์บางครั้งไปถือศีลที่ไปรักษาศีลแปดคืนหนึ่งสองคืนเรามีเวลาไม่เยอะพอจุดปั๊บออกตรงเป๊ะเลย
แล้วแต่เสร็จ เวอร์
จริง
ถ้าแม่จุดแล้วมันเป๊ะขนาดนี้เดี๋ยวก่อนไปห้องนู้นไปทำเสื้อผ้ากันแม่จุด
งงมาก แล้วถ้าไม่ออกอย่าด่านะบางครั้งมันก็มันไม่ออก
เออไม่ออกก็จะด่าก็กูก็แม่เล่นเล่น
มันคือแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเอ
มันคือแนวทางหวยมีตั้งเป็นพันเลข
อ เอ อ แม่สุ่มนะแม่สุ่มจับแล้ว
แม่สุ่มแล้วอุ้ยแม่ตื่นเต้นนะ
แม่สุ่มจับแล้ว
อ่ะ
ขอให้คนที่เห็น ที่เราจุดนี้ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีไปตีเอาเองแล้วกัน
นะ ใช่ไปเที่ยวเอง
เลขโน้ตปวดเลขนี้
สลับเอาเด้อสลับเอา
ใช่ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้าสมาคมแม่นหวยแห่งประเทศไทยฮายอาภาพ
โอ้โห เฮ้วันนี้จะจุดนะจ๊ะ
ร ใช่
ก็ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะคะไปกลับเอาเองนะคะถ้าไม่ออกอย่าด่ากันนะมันเป็นอีกแนวทางหนึ่งเว้ย
เอ ออ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
มา ตัวจุดมีไหมมา เจ้าที่ขาขอให้ออกมาให้ตรงเป๊ะๆเลยนะสามตัวนะ
แล้วแม่เห็นคลิปนี้ไหมที่มันเป็นไวรัลอ่ะเขากำลังเล่นงานเทศกาลกันใช่ปะเขาก็เต้นเต้นคนเมาก็กำลังมาเลยอ่ะเดี๋ยวเพลงนี้นะครับขอเต้นเป็นเพลงสุดท้ายแล้วทุกคนเลิกแล้วค่ะปึ้มไฟดับจบหนีกลับ
เอาเอาใช่ใครส่งมาให้ไม่รู้
ขำมาก
เอ อฮามากเลยอ่ะ
อ่ะขึ้นขึ้นคลิปเลยตาตา
เลิกแล้วค่ะ
ทำไมทำไมเราคิดไม่ได้
แม่หนูอยากรู้ว่าสมัยคู่จิ้นแม่อะ
อืมแม่ก็ไม่ได้เอากับคู่จิ้นแม่นะ
ผมไม่ใช่กันตรึม
แม่มีเพศสัมพันธ์กับยิ่งยงยอดบัวงามหรือไม่
เอ่อแม่ได้กันเฉพาะภายในภายนอกแม่ไม่ได้
ภายในหัวใจเฉยๆแค่นั้นแต่เขาดูเอ็นดู
แค่นั้นเป็นพี่ชายเขาเอ็นดูเขารักกันเรามีความรู้สึกว่าเราคงจะเคยทำบุญร่วมกันมาทีนี้อาจจะอธิษฐานว่าเราอะโอเคเป็นผัวเมียกันทุกชาติไปแต่ไม่เอากันแล้วแต่อยู่กับพี่ยงก็ไม่เคยมีความรู้สึกอาจืดอาจาดเลยนะไม่เคย
ไม่อยากจะมีแบบ
บางทีกอดกันอะไรเงี้ยไม่มีแม่ไม่อยากมีผัวเป็นงูงูเห่าแม่ไม่อยากมีผัวเป็นงูงูเห่า
เอออย่างเงี้ย
เมื่อก่อนยิ่งหน้าแบบ
ก่อนหน้านี้นะ
ดอกเดี๋ยวนี้แต่งตัวเป็นไงตอนที่เป็นวัยรุ่นนะปิงปองอย่าให้แม่พูด
สภาพเป็นยังไงแม่
โอ้ยอีดอกผีผีจีนยังไงก็อย่างนั้นเมื่อก่อนไม่มีโฟโล่ไม่มีไฟแบบส่องหน้าเราใช่ไหมไม่มีมันก็จะมีแบบไฟราง
แม่บรรยายดิ เออเออ เออ
รางไฟอย่างนี้นะ
ใช่
แล้วคนมาคล้องพวงมาลัยพี่ยงก็เอาเอาขาสอดเข้าไปแล้วยื่นไป
เออ
ไอ้เนี่ยใช้กวนอิมไงมันก็จะลอยอยู่ ไอ้ตรงนี้ก็เขียวรับพวงมาลัยทุกคนโอ๊ยตายแล้วคุณยิ่งยงขาวจังเลยหล่อจังเลย
มันรอ เออ แก
ตามีปัญหาแล้วล่ะ
<laughs> แกต้องตัดแว่น
ฉันนึกในใจนะผู้หญิงคนนี้ตามีปัญหา
บอกว่าอย่าขอกันตรึมเพราะผมไม่ใช่กันตรึม
พระประธานคนอื่นอ่ะมึง ก็ประมาณนี้ถูกไหมแปดแปดนิ้วหรืออะไรนะอะไรสิบหกนิ้วเนาะของแม่
ก็เนี่ยแหม เออ เออ เออสองเมตรครึ่ง
จบ
จากพื้นถึงสองเมตรครึ่ง
จบ แล้วเอาเข้าบ้านยังไง
เข้าบ้านยังไงต้องประคองกันขึ้นมาอู้อ้ออู้อ้ออู้อ้อ
เอออ่ะเอออ่ะ
ยกถุงน้อยถุงน้อยต่อต่ำหน่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งตามผมพร้อมกันก็ต้องขอบคุณน้องๆที่ยกกันช่วยขึ้นจนได้แต่ว่าสวยงามมากที่บ้านอะตอนแรกๆอะไรคนก็ยังถามว่าผีที่บ้านยังอยู่ไหมอยู่ได้ไงล่ะอีดอกก็กูมาอยู่แล้วผีมึงอยู่กูจะจับแหกนะก็จะบอกให้
สวย เออแม่รู้ได้ไงว่ามี
ก็คือบ้านหลังที่แม่อยู่เนี่ยแม่ซื้อเพราะว่ามันอยู่ติดกับบ้านแม่เขาขายแม่ก็ทุบตั้งห้าปีเนาะก็ไม่มีคนไปอยู่ก็สร้างกันไม่เสร็จสักทีในเมื่อบ้านเนี่ยมันไม่มีคนไปอยู่พวกวิญญาณพวกนี้เขาจะไปอาศัยอยู
เขาก็ใช่้
ทีนี้ก็ไปทำพิธีว่าเออถอนนะสวดถอนนะระหว่างที่สวดอยู่เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าให้ถ่ายถ่ายอย่าเอากล้องอย่าเอากล้องอาจารย์เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ตกแต่งภาพอาจารย์เขารู้สึกได้ว่ามีคนแอบมอง เราก็ถ่ายมีเสาอยู่สามต้นเกาะกันอยู่เงี้ย
หา
อีนี่หนึ่งตัวอีตัวล่างอีกตัวหนึ่งไอ้ฝั่งนี้อีหัวขึ้นข้างบนอย่างนี้
แม่อย่าบ้า
จริงเป็นกะโหลกแม่งเป็นรูปคนแบบขาวๆลงมาขาวๆลงมาแล้วก็เขาก็เลยบอกว่าก็ไปเข้าฝันอาจารย์
เออ
อาจารย์ก็บอกว่าพี่ฮายไปเขาขอให้พี่ฮายทำบุญติดต่อกันเจ็ดวันเดี๋ยวเขาจะไปเกิดก็ไปทำบุญติดต่อกันเจ็ดวัน
แล้วพอวันที่หกปุ๊บจะเข้าวันที่เจ็ดแม่ทำไหม
เขาอาจารย์บอกต้องซื้อหวยนะมีความรู้ทำทำทำตลอดทำแล้วก็ยังอยู่ไหมเรายังมีความรู้สึกว่ายังอยู่ไหมแต่เราทำไมสร้างตั้งห้าปีไม่เสร็จสักทีเราคิดในใจอีสามตัวมึงทรยศกูใช่ไหม
เออเอ
แม่ไปถึงทำไมบ้านกูไม่เสร็จสักทีเพราะ
คือด่าผีเหรอเนี่ย
ด่าสิอยู่
เท้าเอวีเลยเหรอ
เท้าเอวีนทำไมนี่มันบ้านกูนี่มันที่ของกูพวกมึงไม่มีสิทธิ์อยู่ถ้าไม่อยากเกิดก็ไม่ต้องเกิดเดี๋ยวกูจะสาปแช่งให้แม่งอยู่ในขุมนรกเลยไม่ต้องผุดไปเกิดตั้งแต่ด่าวันนั้นมาบ้านกูสร้างเสร็จปับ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  ด่าด่าผีค่ะด่าต้องด่าค่ะ ก็ทำตามสัญญาแล้วไงอย่ามาทรยศกันสินี่พูดแล้วขนลุกที่ใครที่มันสิจะมาอยู่ทำไมกูก็ทำบุญให้แล้วมึงจะเอาอะไรกูอีกสัตว์
สวยมากชุดแม่น่ารักสุดๆและนี่คือชุดจ้า เป็น feel แบบน้อยแต่ไม่น้อยน่ารัก
น้อยแต่มาก
เออน้อยแต่มากเป็นชิลๆเหมือนเด็กแนวนะ สวยงาม
เธอนี่มันสุดยอดจริงเลยนะ
หนูก็หาทำไปแม่ก็ผ้าเพื่ออะไรมาสวยดีมันเหมาะกับแม่
ดูสินางคิดได้เนาะ
แม่ตอนนี้แม่มีผลงานอะไรฝากลูกฝากหลานมีช่องทางอะไรให้หลานเข้าไปดูไหม
ก็อินสตาแกรมก็อ่า high underscore high so นะคะแล้วก็ TikTok ก็ high อภพรนครสวรรค์เลยแล้วก็มีสามตัวตรงสามคนไปทำช่องกันอยู่แล้วก็มีคลิปลงอยู่คลิปเดียวก็ดูกันทั้งปี
ก็ดูทั้งปีไปเลยเหรอ
ทั้งปีเลยแต่ตอนนี้ทำกำลังตัดต่อก็กำลังจะเอาลงภายในเร็วๆ
เออแม่
จูบแรกของสามสาว
แบบว่าผู้หญิงท้องกันเหรอ
เออเด็กท้องแล้วก็มีผู้ชายมาจีบแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากที่แม่แบบให้เกียรติมารายการเล็กๆน้อยๆของหนูโอ้ยขอบคุณมากค่ะ
รักหนู
เหมือนแบบได้คุยกับตำนานที่ยังมีลมหายใจอะแกประสบความสำเร็จแต่ยังยืดเวลาอายุการทำงานแล้วก็ดู enjoy กับชีวิตมาถึงทุกวันนี้ได้มันน้อยคนมากแม่เป็นหนึ่งในนั้น
ทำอะไรแล้วเราอยู่แล้วเรามีความสุขแล้วเราทำอะไรมีความสุขทำไปเถอะค่ะแล้วถ้าอยู่ตรงไหนแล้วไม่สนุกแล้วมันฝืนเหลือเกินอย่าอยู่มันเป็นมะเร็งในอารมณ์ไม่ดี
เออแต่อยู่กับคนนี้แล้วอารมณ์ดีแม่ฮายอาภาพรค่ะ
กดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube นะคะคลอด Channel ค่ะ Facebook ก็คือคลอด
ปิงปองชาค่ะฝากด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่และครั้งหน้าจะเป็นใครติดตามชมนะจ๊ะในรายการสารพัดเพื่อนวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ตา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 เลิกแล้วค่ะ
Chega mais, chega mais, choque, desce, sobe mais.